สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการ MTA Fire พบกับพวกเราสามคน
ผมนายสุรพลาลิ
ผมนายปริญญวัฒน์ มปัญญา
ผมนายสุรวุฒิ มีทรัพย์
และวันนี้เราก็จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ทั้งสองอย่างนั้นก็คือ หนึ่ง มังกรพ่นไฟ และ สอง ตัดขวดแก้วด้วยเส้นด้าย และสถานที่แห่งนี้คือที่ที่โล่ง ปลอดภัย และไม่อันตราย งั้นเรามาเริ่มการทดลองกันเลย และมาที่การทดลองที่หนึ่งของเรา นั่นก็คือมังกรพ่นไฟ อุปกรณ์ที่เราใช้นั่นก็คือ หนึ่ง น้ำมันลอนสัน สอง น้ำ สาม กระมัง สี่ เทียน ห้า ไฟแช็ก ขั้นตอนแรกใส่กระมังลงไป ขั้นตอนต่อไปใส่เทียนลงไป และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ไฟและน้ำมัน หลังจากที่เราบีบใส่เสร็จแล้ว ก็จุดไฟลงไปเลย ก็คนเขาต่อไปทางเลย
จากนั้นให้เรารอจนกว่าเทียนจะละลายและไฟลุกท่วมเทียน ระหว่างนี้เราก็ชมไปแบบเพลินๆ
เนื่องจากเราเกิดปัญหาลมแรงจึงต้องหาอะไรมาบังไฟ
เอาละครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ ใส่แว่นเพื่อป้องกันสายตา หนึ่ง สอง และนี่คือผลที่จากการที่เราทดลองนะครับ สิ่งที่หลงเหลือนะครับ โอ้โห
เป็นไงครับผลงานแรกของพวกเราสุดยอดไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูการทดลองต่อไป
ก่อนที่เราจะไปที่การทดลองต่อไปนั้น เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่ามังกรพ่นไฟเกิดขึ้นได้อย่างไร มังกรพ่นไฟเกิดจากการที่น้ำมันหรือเทียนที่ร้อนจนเดือด เจอกับน้ำอย่างกระทันหัน จนทำให้น้ำเดือดกลายเป็นไอในทันที การเดือดของน้ำนั้นได้ไปดันน้ำมันหรือเชื้อเพลิงให้กระจายขึ้นมา และละอองเหล่านี้จะเกิดการติดไฟอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่นั่นเองล่ะครับ โอเค ไปการทดลองต่อไปกันเลย
มาที่การทดลองที่สองของเรา ตัดขวดแก้วด้วยเส้นด้าย อุปกรณ์มีดังนี้ กระมังใส่น้ำ ขวดแก้ว เส้นด้าย น้ำมันลอนสัน และไฟแช็ก มาเริ่มการทดลองกันเลย
วิธีการทดลอง หนึ่ง นำเส้นด้ายมาพันส่วนที่จะตัด สามถึงสี่ รอบ จากนั้นมัดให้แน่น สอง นำน้ำมันลอนสัน หยดใส่เส้นด้ายให้ชุ่ม สาม จุดไฟที่เส้นด้ายแล้วทิ้งไว้สักพักให้แก้วร้อน สี่ เมื่อร้อนได้ที่ให้นำขวดแก้วจุ่มลงในน้ำจะมีเสียงแก้วร้าว นั่นแสดงว่าใช้ได้ ห้า ยกขวดแก้วขึ้นจากน้ำ นำของแข็งๆ มาเคาะส่วนที่เราตัด อ่า เห็นไหมล่ะครับ ตัดขวดแก้วทำง่ายนิดเดียว ฮัลโหล หลายคนคงสงสัยกันสิครับว่าขวดแก้วขาดออกจากกันได้อย่างไร โอเค มาฟังกันเลยนะครับ เมื่อเราจุดไฟใส่เส้นด้ายที่ชุ่มน้ำมัน ไฟจะลุกขึ้นตามแนวเส้นด้าย ความร้อนจะทำให้เกิดความแตกต่างของการขยายตัวทางด้านนอกและด้านในของขวด และเมื่อนำขวดจุ่มลงไปในน้ำ จะทำให้ขวดเกิดรอยร้าว เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกระทันหันนั่นเองล่ะครับ
เป็นยังไงบ้างครับการทดลองทั้งสองการทดลองของเราสนุกตื่นเต้น และดูอันตรายใช่ไหมฮะถ้าหากว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างไรก็ขอให้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ส่วนตอนนี้สวัสดีครับ